แฟนๆช่องนัทปิ่นโตทุกท่านสามารถเปิด member แบบ Exclusive กับพี่นัทได้แล้ววันนี้ member ทุกท่านรับสิทธิพิเศษทันที เข้าถึงคลิปลับเฉพาะของพี่นัทก่อนใคร Exclusive Live แบบส่วนตัว และช่องแชทพิเศษเฉพาะ member เท่านั้น ตราสัญลักษณ์เต้าเป็ดสุดน่ารัก ออกแบบโดยดีไซเนอร์ชื่อดังของประเทศ พี่นัทปิ่นโต ใครวะ สติกเกอร์และอีโมจิสุดกวน เห็นแล้วหนามันเคี้ยว อยากเปิด member แบบไหน เลือกได้เลย เต้าเป็ดน้อย สามสิบห้า บาทต่อเดือน เป็ดตัวโปรด แปดสิบ บาทต่อเดือน และหนอนเป็ดที่รัก สามร้อย บาทต่อเดือน การันตี photo set พร้อมลายเซ็นแบบไม่มีอะไรกั้น ส่งฟรีถึงบ้านทุกเดือนเลย จะรอทำเป็ดอะไรล่ะครับ สมัครเลย กดตรงนี้ ตรงนี้กดสี่กดสี่มองเห็นไหมจ๊ะฮะคลับพิเศษของคนรักนัทปิ่นโต รอทุกคนอยู่นะครับ พี่นัทปิ่นโต รอให้บริการถึงหน้าจอทุกคืนเลยละจ้า สวัสดีทุกท่านคร
สวัสดีครัับ
บ วันนี้นะครับพวกเรากลับมาอีกแล้ว รวมพลังไต่แรงซีซั่นสองแล้วคุณ
ครับผม
ซีซั่นที่แล้วจบที่เท่าไหร่ครับ
เอ่อ ซุปตา ตำนานซุปตา
ตำนานซุปตาอ๋อแรงเดียวกัน
เอ้ย เราลงไปแล้วไหมเหรอ
ไม่ผมกลับมาพอดี
อ๋อ <laughs> พอดี
ผมรู้ว่าจะจบซีซั่นผมรีบกลับขึ้นมาเลยเพราะตอนแรกผมลงไปรับน้องๆในชมรมไงใช่ปะ
อ๋อ เราต้องลงไปอุ้ม
ลงไปช้อน
โอ้
นะครับ
โห
ช้อนเขาขึ้นมา วันนี้นะครับสมาชิกที่จะมาร่วมไต่แรงก็คือมีน็อตนะครับแล้วก็มีมาร์ทเซนเตอร์ตัวหลักของเรานั่นเองปรบมือให้มาร์ทด้วยครับผมช่วยมาแบกพวกพี่ทีมาร์ท
เออ อ่า อืม
ตอนนี้ reset rank กันแล้ว
ครับ
ล่าสุดนะครับคุณน็อตก็ขึ้นไปซุปตาสองแล้วรีบมาก
รีบรีบรีบ
ตอนนี้ณวันนี้ที่อัดเนี่ยพวก Slam Dunk ของซีซั่นแรกเขายังอยู่ในประมาณสุดยอดไพ่ตายกันอยู่
อืม ยังไปไม่ถึงจุดใช่ไหม
เรายังไม่ต้องรีบให้เขาขึ้นไปให้หมดก่อน
เราลงไปก่อนไหมล่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยตีขึ้น
เราลงไปตัวหลักเลยไปช้อนคนในชมรม
<laughs> ไปช้อน
ทำพื้อค่อยๆไต่วันนี้จะจัดให้ดูนะ
อืม
สัก สามสี่ เกมดูว่าฟอร์มของซีซั่นสองหลังจากที่คุณได้เพชรมา
เออ
สามพัน เพชรอัพ rune อะไรไปบ้าง
อ่านะครับ
จะมีประโยชน์ขึ้นกับทีมหรือเปล่า
อันนี้คือเปลี่ยนชื่อใหม่รับซีซั่นใหม่ด้วยป่ะ
อ๋อไม่ต้องพูดอ่ะครับผม
<laughs>
<laughs> ชื่อผมตอนนี้ในเกมคุณไม่ต้องหาแล้ว
อืม
Nutpinto มันไม่มีตัวตนอีกแล้วซีซั่นใหม่เปลี่ยนชื่อใหม่รับมงคลให้กับชมรม
เออ นี่คือชื่อมงคล
ชื่อนี้เนี่ยจริงๆมาจากอะไรรู้ไหม
อะไรครับ
ต้องผวน
อันนี้อ่านว่าอะไรก่อน ตีห้าว
ตีห้าว
อ๋อ
คือเราเป็นคนเชื้อสายจีน
อ๋อ
เป็นตี ที่ห้าวด้วยคือแบบเฮ้ย
เล่นด้วยความดุดันเยโด
ดุดันพร้อมจะชนพร้อมจะปะทะ
อ่า ตีห้าว
ก็เลยเป็นตีห้าว
อืม
นะครับ ถ้าผวนกลับก็คือชื่อนี้เลยนะครับ
<laughs>
น่ารักไงเต้าเรียกไอ้เต้าไอ้เต้านะครับไปเริ่มเถอะมาร์ทในช่วงของเอ่อซูเปอร์สตาร์นี่เราไม่ต้อง draft ตัวเพราะฉะนั้นเราเล่นตัวอะไรก็ได้
เออ ไอ้เต้า อืม อืม ครับ เล่นในดำให้แล้วกัน กลางๆ เผื่อเจอสามแต้มฝั่งนู้น
ได้ครับแต่ต้องบอกว่าตอนนี้คือได้ทั้งสองตัว
ตัวนี้ไม่น่าได้อะ
เฮ้ยคุณดูถูกเหรอ
ดูจากเปอร์เซ็นต์แล้วไม่
ผมจัดให้ก่อนเลย
โอ้โห
สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์
เหี้ยเอ้ย เนี่ยคือที่มาของคำว่าลงไปช้อน
ช้อน
ลงไปช้อน
ช้อนตัวเองลงคุณดูก่อนคุณดูก่อน
โอเคโอเคโอเค
คุณดูโคชิโนะผมก่อน
อ่าโอเคโอเค
ผมเล่นบ่อยแล้วหลังๆนี้เปอร์เซ็นต์ขึ้นแล้วนะ
ขึ้นแล้ววันที่สามสิบสี่คือขึ้นมาแล้วเหรอ
ขึ้น ใช่ขึ้นมาแล้วเพราะว่าเราเนี่ยเอาเอางี้เดี๋ยว
อ่านี่ไง อ่าเจอมิสซี่อิงจริงด้วยฮะเออ
คุณไปจัดการมิตซูอิ นะเดี๋ยวผมจัดการลูคาว่าเองพี่ตบหนึ่งมาตบสองโอเคป่ะ ที่เหลือเรื่องการชูตเรื่องอะไรก็สลับกันยิงได้คุณนี่มีฟึบฟับชูตสองแต้มได้ใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
มาครับเกมแรกของซีซั่นสองในการไต่แรงของพวกเราต่อหน้าประชาชนนะครับปกติเราก็ไต่อยู่แหละแต่เราไต่ข้างหลัง
ครับ
วันนี้
ก็เลยไม่ค่อยขึ้น
ก็เลยไม่ค่อยขึ้นครับต้องมาไต่ข้างหน้าเพื่อหาแรงบันดาลใจมันจะอายเขา
<laughs>
เวิร์บแรกมาก่อน
ไปครับผม ส่งไหมครับส่งไหมครับ
พี่มาร์ท
ส่งหน่อยก็ดีนะครับ ว่าไงครับน้อง
เล่นกี่แต้มเขาเนี่ยโคชิโนะเนี่ย
สองก็ได้สามก็ได้ครับผมอ่ะ เป็นไงล่ะ ไปมิสี่ไป ดูได้คุณจะปิดอยู่หรือเปล่าคุณน็อต หนึ่ง
โอเค
โอเคตบหนึ่งแล้ว
ล้างดี
แบบนี้ครับผมไม่ลงครับมัด ไอ้เหี้ยรูนกูเต็มมานะเอาจริง
ได้แค่นี้เหรอ
จริง กูยังเซอร์ไพรส์ตัวเองอยู่เนี่ย
โอเค
โอเคล้างดี
ตบหนึ่ง อืม
ตำแหน่งผิดตำแหน่งผิด
โอเคโอเค
เอาเล่นสองแต้มก่อนง่ายๆก่อน นะครับเอาง่ายๆก่อน นะฟึบฟับฟึบฟับมันมีน็อต คือทีมเราเป็นทีมที่เน้นการกดดันตัวเองคือให้เขานำเยอะ
ก็ อ๋อ คือเกมสบายบางทีก็เล่นไม่สนุกอะเนาะ
ๆจริง ท่านน่ะ
อ่า
หลอกไง
หมุนเสยอ่า
อ่าไม่ลงไงมามัด น็อตชาร์ปแล้ว
สกรีนให้
ขอบคุณครับ
อืมกลับไปทำไมล่ะ <laughs> อืมสกรีนให้
น็อตมิซี่น็อต
นี่ไง
ฝากกลับมา
นี่ ยิงเองดีกว่าโอ้โห
โอ้คุณเนี่ยคุณน่าจะเอาชื่อผมไปใช้เนี่ยตีห้าวเนี่ย ส่งโลก
โฮชิโนะยิง
ขอบคุณครับผม อ่ะอะไรประมาณนี้
เออพลังรูนให้มันได้หน่อย
นะครับ ต้องอย่างนั้นครับคือผมไม่ชอบชูตแบบโล่งๆ ตัวผมมันต้องมีตัวประกบทีนึง คุณน็อตครับ ของคุณไหมฮะตัวนั้น
ไม่มันตัว layup ก็ต้องฝากวงในเขา
อ๋อ อ๋ออะไรประมาณนี้นะฮะ อัดเลยมัด ไม่ได้ละไม่ได้ละ ออกมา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 
เล่น
คุณอ่ะอย่าอย่าฝืน
ไม่เรียกหาช่องให้ไม่งั้นจะโล่งขนาดนี้เหรอ
เอานี่ไงก็จะบอกอย่าฝืนเออดีแล้วอย่างเงี้ยดีแล้วไม่ฝืนนะดีแล้วเออ
อ๋อไม่ฝืนอยู่แล้วผมยกหายกหา ตีห้าจริง
ยังได้อยู่น็อตระวัง ห่างไปว่ะ
ของคุณมาอันนี้
ใช่ครับผมนึกว่าเขาจะดัง
อ๋อโอเค
ผมเลยไปยืนรอใต้ห่วง
โอ้โห
ของผมเองนี่ของผมเองฮะ นี่ก็ของผมเหมือนกัน มาครับ
บึ๊บ
เอาเล่น อย่าฝืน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  ฝากหน่อยมัด
อ๋อนี่คือเรียกว่า
เขาเรียกว่าเล่นชิ่ง
ยิงยิงเอา stack ยิงเอา stack เนี่ย
อ่าถูกต้องครับก็คือเราเล่นเพื่ออะไร เพื่ออะไร
เพื่ออะไรเนี่ย
เพื่ออะไรล่ะนี่คุณดู
อ๋อโอเคโอเค
หมุนให้เขาสงสัยว่าเอ้ยมึงจะชูตหรือมึงจะ lay up
ทีมก็สงสัย
อ่านะครับหลอกทุกคน
สงสัยเหมือนกัน
คือถ้าเราหลอกพวกเดียวกันไม่ได้เราจะไปหลอกใครไม่ได้เลยครับ
เออ ทีมก็สงสัยอย่าว่าแต่มันสงสัยเราก็สงสัย โอเคตบหนึ่งยังชัวร์เหมือนเดิม
ครับผมตัวเตี้ยตัวเนี้ยโฮชิโนะมันโดดไม่สูงอยู่แล้ว
<laughs> โอเค
ก็จะยากๆหน่อยครับ เอ้ายังไง
โอเค
เล่นสองไปก่อน เดี๋ยวผมได้คุณทำแต้มมาเยอะนะผมจะไปรอข้างนอก มาสัตว์รอบนี้มึงไม่ได้แดกกูแล้ว บอกให้บอกให้บอกให้
นี่ไงล่ะ
อย่าว่ะ อย่าคิดว่าจะเป็นเหมือนเดิมทุกครั้งว่ะลองใหม่ปะล่ะลองใหม่ปะล่ะ ไอ้น้อง
เล่น
คุณดูก่อนมัด ต้องได้บ้างละมั้งคุณ
ออกไปดิออกไปดิ
โอ้ผมออกอยู่แล้วเลียเลียอัพเลเบานี่เฮียแล้วเนี่ยกู
<laughs> layup อะไรวะ
อันน่ะมีคนมีคน
เอ้า
ยางยางยางใจเย็นเราเล่นสายถ่วงเวลาอยู่แล้วน็อตเข้าใน อะไรวะอะไรของมึงเนี่ย
เล่นดิ
อะไรของมึงเนี่ยมาได้เลยเฮ้ย
มัน
อืมไม่อะไรไม่อะไรไม่
สายเกี่ยงกันเล่น
ไม่ไม่ไม่คือเราดึงเวลาได้เราก็ดึง
อ่าโอเคโอเคโอเค
เราไม่รีบอยู่แล้ว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าอันติมันมาฮะ
ใช่เพราะมิซี่มันมันเป็นตัวแบบว่าใช้ เอ็ม วี พี ไง
ฉายก่อน
จังหวะนั้นเราเสียเปรียบ ต้องพยายามให้มันเล่นอ่ะเดียว ตอนนี้มันน่าจะยังเก็บ stack ไม่ได้เพราะมันไม่ค่อยได้ชูต ฝากด้วยมาร์ทลองใหม่ปะล่ะรู้เขาว่าลองใหม่ปะล่ะ ยังไง ลองเอ้ยโอเคสวย
เก็บได้
นอก สุดๆแล้วน็อต
ไกลไปไกลไปไกลไปเดี๋ยว
สุดๆแล้วป่ะ มัดเข้าเลย ยัด
คนเดียว
สวยงามครับ
โอ้โห
อันนี้ดิวะผมจะเรียกว่าการไต่แรงที่ถูกต้อง
เออ ได้ไม่ขายขี้หน้าเขา
มาแล้วน็อตยกมือไว้ แม่งลงว่ะ
ทวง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 
ได้เลยครับ
มีมีท่าไม่ตาย
ตัวพวกเราฟึบฟับได้ทุกตัวไม่ต้องเลี้ยงมากอย่าถือบอลนานส่งมารัวๆส่งรัวๆ อย่าถือนานส่งรัว
ขยับเข้ามาใกล้หน่อยดิ
ๆได้เลยฮะ น็อต
ไม่เสียวตรงไอ้ชิบจับชิบชับชิบชับเนี่ยมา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 
เอ้ย เล่นเนี่ยเล่น ทันไหมเนี่ยปล่อย
ทัน
สวยพอดีครับ
ทัน
คำนวณมาหมดทุกช็อตใช่ไหม
อืมเสียวฟึบฟับฟึบฟับ
มาไอไอฟึบฟับอ่ะมันคือการดึงเวลา
โอเคโอเคกลัวจะไปชนเขาวะดิ
ไอ้มึงมายกมือดิ
นี่ไงรุนแรงอยู่โอ้ยแต่เฮียไม่ได้สามวิ
ลง นี่ส่งมา อ่ะอามัดอันติเลยมัดอ้าวไหนบอกจะอันติไงชนะครับเกมแรก
เออโอเคครับ
เป็นไงคุณอย่าดูถูกโคชิโนะผม
เกือบเหมือนกันเกือบ
เกือบดีละ
ปุ๊บปั๊บ
ไอ้ฟึบฟับเนี่ยมันเป็นมันเป็นธรรมดาอยู่แล้วมันต้องเล่น
เออใช่ใช่แต่มันหลอกได้จริงนะหมายถึงในทีมอ่ะ
ครับผมนี่ขนาดไม่เอามิสี่มาเล่นนะ
ดีแล้ว
ครับ เอาคุณคุณพูดอย่างนี้คุณดูถูกมิสี่ผมแยะ
โอเคโทษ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 
ผมมีลิงอะนะนี่อย่าดูถูกนะรูนจะเต็มอะนะ
จะดีเหรอลิงอ่ะ
เอ้ยผมได้หมดจังหวะนี้คือแต่ผมไม่มีศักยภาพแค่นั้นเอง
จะดีเหรอ ช่วงนี้ไม่มีดาวก็ใช้ดำยาวๆไปก่อน
ครับตอนนี้รูนขึ้นมาสองร้อยสิบห้าแล้วก็คือไอ้แถวสามแต้มมาเต็มหมดแล้วตอนนี้กำลังดันในพวกการรบกวนอยู่คุณไม่เล่นมีอย่างงี้แล้วฮะตัดผมเหมือนเลยนะครับเนี่ย
นะครับ อืม มีอย่างงี้ถ้า
ไอ้ทรงแบบควายนี่ใช่ไหม
อันนี้ทำตามไหมเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปหาห่วงใส่นิดนึงเหมือนมีอย่างงี้
อ๋อครับลาคองเชือก
ไม่ใช่นั่นนั่นควายนะครับ
ครับผม
<laughs> โอ้ยจีนนะฮะ
ไปเลยมึงตามไปเลยจินจังจอมแก่นน่ะ
แต่ต้องขอตัวซ้อนตัวนึงครับแต่ไม่น่าน่าน่าจะยังไม่มีพรสวรรค์วืบ
ได้ได้ได้ ตัวนี้มันไม่ต้องยกมือวิ่งอ่ะรอมันจะชูดแค่ยก
จินเงิน จินเงินน่าจะยังไม่มีถ้ามีก็ต้องขอตัวช่วยซ้อน
เอาเป็นว่าถ้าเขาถ้าเขาเขาออกไปไกลผมจะดักข้างในให้คุณอยู่ข้างนอก
อ่าอ่าครับได้ตามนั้น
แต่ถ้ามันอยู่กลางถ้ามันดิฟสองดิฟซ้ายขวาเดี๋ยวช่วย
อ่าโอเค
ข้างในมันน่าจะตบอยู่ได้อยู่ใช่ไหมดูเขาว่า แต่ผมจะทำให้เขาเนี่ยไม่มีเวลามานั่งสนใจหรอกว่ะ คุณเข้าใจป่ะ
เฮ้ย บ้านอ่ะ เฮ้ย
ดูผมดี นี่ไงล่ะ
เฮ้ย
จริงจังจอมแก่นว่ะมัด โอ้โหอย่างสวยอย่างสวยโอ้โหไม่ถึงโทษ
เฮ้ยหูอย่างชัวร์ ล้มเหรอเมื่อกี้ล้มล้มป่ะหรือ
โทษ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  สวยมัดนอก
ไม่ไม่
จริงจังจอมแก่นเหรอ
ไม่ได้มานี่ไม่ได้มานี่
กูรู้กูรู้กูรู้ใจเย็นมึงไปหาที่ว่างๆน็อต อือหื
โอ้โห
อ จริงจังจอมแก่นไว้เลยนะ
ตีห้าวจริงเลย
อุ๊ช
ตีห้าวจริง
บังให้ไงซ้อนให้อยู่ไง
โอเคโอเค
ผมไปไม่ทันรู้ครับว่าผมซ้อนให้คุณอยู่เนี่ย ฮึช เล่นครับโอ้โหนอนถ้าไม่ลงไม่รู้จะว่าไง
โอ้โห
ผม
อย่ากดดันดิ
ผมดึงมาทั้งแผงแล้วคุณต้องได้แล้ว
โอ้โห
โอ้โหไม่ทันโทษ เฮ้ย นั่นน่ะ
โอ้โห
สวย สวยสวยเอ๊ะสวย
โอ้โห โดดโดดเป็นกบ
ครับผม ทำดีทำดีลูกนี้
ขอขิงที
แต่คุณระวังโดน เฮ้ยคุณนะ
นี่ไง เอาอยู่
มัด
โล่งๆ
เฮ้ย
โดนตบ
ไม่โดนเว้ย แต่ไม่ได้แค่นี้เอง
เฮ้ยสวยโอ้โห rebound ได้ไงวะสุดยอด
เฮ้ย โดนไปไส้น้อง
นี่
โดดเป็นกบนี่เลยโดดเป็นกบ
อ๋อหยอก
หยอกหน่อย
ยิงหยอก
ยิงหยอกยิงหยอกยิงหยอกเจ้า เอาไงมัด
โอ้โหแน่นอนจริง
上等だ。
นี่
สวยอึดไม่ถึง จริงจังจอมแก่นว่ะ ไปไหนมึงอะเฮ้ยโหไกลว่ะโทษ สงสัยมันจะต้องถอยไปชูดยาวๆแล้วว่ะมันไม่กล้าเข้าใต้แป้นแล้วว่ะพวกเราแข็งแกร่งเกินไปเฮ้ย น็อต
ナイスパス。
อัดเลยมัดสวยครับ
สวยครับ
任せろ。
ผมทำหน้าที่เป็นเป้าล่อแค่นั้นแหละ พวกคุณเล่นกันเต็มที่เลย ระวังไอ้จินจังไว้อะ ไปแล้วน็อต กูขวามึงซ้าย
ไอ้แว่นห้าวนะ
ถ้ายืนตรงนั้นก็แยกข้างคนละข้าง มัด
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้โห
ไม่ลงไม่ลงไม่ลง
อย่าว่าแต่ไม่ลงไม่โดนตบก็ดีแล้วมั้ง
ตายไปเลยมา
ใจดิ
แล้วเหลืออะไรล่ะครับโอ้โหเฮีย
เหลือเลยเหลือเหลือเยอะฟึบ
เฮียจริง สวย
เฮ้ยเฮีย
โอ้โหคุณน็อต ทำจริง ซ้ายขวา อุ๊ช
เฮ้ย
น่ะ
เฮ้ย
นอกสุด
ナイスパス。
ต้องโดนทำโทษ
โอเคโหเฮียเฮ้ยแม่ง
負けねえぞ。
เก็บสแต็กว่ะ
เฮียนว่ะลงลงก็ไม่ลง
ไม่ได้ไม่ได้ซ้ายขวาเลย ต้องฝากมาร์ทว่ะข้างใน
絶対勝つんだ。
ลุ้นเอาลุ้นเอา วัดใจเอาหนึ่งสอง
ปล่อยจินไม่ได้หรอกเพราะว่าแต้มมันขาดเยอะ
งัด
ยังไงยังไง นี่ไงล่ะ
สวย
ไม่ต้องมียึกยักมากครับมิซุอิมันมีหลายจังหวะที่สามารถใช้ได้นะครับ
นั่นเนี่ยไปขิงซะแล้ว ไปขิง
絶対勝つんだ。
ไปขิงซะแล้ว
สักหน่อยสักหน่อย
เออไปขิงซะแล้ว
ล้มไปดิ สวย
ลงไม่ได้ยิงนี่ครับ
高校は中学とは違うぞ。
โอ้ผมทำเขาขาหักไปข้างแล้วอะ
โอ้โห
เอ็ม วี พี มานะ
まぐれがあるか。
ถอยเข้าไป
絶対勝つんだ。
ลูกสูตรครับ มาร์ค
เดี๋ยวสกินให้หมุนซ้ายเลย
俺は最後まで諦めない。
สวบ
どうした。
ปกติผมจะหมุนขวานะคุณรู้ป่ะ
ごてん以内に抑えるんじゃなかったのか。
เหรอ
แต่คุณบอกให้หมุนซ้ายผมเลยลองเชื่อใจคุณดูตอนนี้จินต้องมานะครับ ยังไงก็จินครับ ปล่อยมันเลยสองแต้มปล่อยมันเลย
แต่
ยืนซ้ายขวาเนาะ
打った瞬間に
โอ้โห
แม่งลงว่ะ
もう入るのを確信してた。
เอาสามคืนมาลูกพี่
ขวาขวาขวามา จะเหลือ
โอเค
負けねえぞ。
ตาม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  ขวาซ้าย มันกะจะพุ่งเข้าในแหละลูกนี้ อย่าหลุดอย่าหลุดมาร์คไปเลย ขวาน็อต
อยู่
มัดโอ้ยตาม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 
決めてやる。
ปล่อยมัน
なめんなよ。
สองแต้มปล่อยมัน เรานำห่างสามเราได้เปรียบอยู่ครับ
อืม
ชูโชว์ได้เลยนะเนี่ยเอาจริง
แมวนะ
น็อต อ่า
ขอฉายหน่อยวะ ขอฉายหน่อยวะ
ให้น้องมันฉายหน่อยเด็กมันไม่
ให้เด็กมันเดินวะ
ให้เด็กมันเดินมั้งมันไม่ค่อยมีแต้มหน่อยตานี้ แต่มันทำหน้าที่ดีน็อต
待ちくたびれましたよ。
โดด
ไม่เคยตบได้แล้วจริงปะ
うん、
ยากนะยากจริง
いい感じだ。
ไอ้แว่นยังมีจับจังหวะปล่อยปล่อยมือ
รักษาห่างสี่แต้มไว้ให้ได้ว่ะ น็อต
มีท่าไม้ตายเล่นเวลาหน่อยก็ได้
มัด ดูคุณดูด้วยเขาเตรียมกันมาแล้วเพื่อนเขายกมือโยนไป
โอเค อื
โล่ง
ม
จริงจังจอมแก่นว่ะ
もう手加減はいらんぞ。
เอาเดี๋ยวไหนโชว์ดิ
มันต้องตบสองคนนะเว้ยไอ้แว่นอะ
俺を信じろ。
ไม่ได้ไง
เล่นเวลาหน่อยดีกว่าไปมีท่าไม้ตายอยู่พี่มาร์คน่าจะมีจริงๆพี่มาร์คน่าจะชัวร์กว่า
ล้มไปดิ
วัยรุ่น เนี่ยทำไมอะฮะ
ก็คุณบอกให้เล่นเวลาไงผมก็เล่นอยู่
หมายถึงว่าก็ส่ง <laughs> ส่งไปส่งมาโอ้โหมัน
อย่าไปกลัวมันอย่าไปกลัวมัน
สม
ดันจินไว้
สมชื่อจริงๆอะตีห้าวอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ถ้าไม่ตายหรือเปล่ารู้เขาว่า
一つ教えといてやるぞ。
เนี่ย
หนึ่งวิ
バスケットは算数じゃない。
ไม่ทัน
ชาร์น็อตเชื่อกู โอ้โห
เต็มหน้า
ลงนะหน้าลูกเนี้ย
สมชื่อ ตีห้าวห้าวจริงไม่ไม่รู้ทำทำไมไม่ส่งเหมือนกันตีห้าว
เมื่อกี้เราทำมันล้มได้นะคิดว่ามันจะล้มอีกรอบนึง น็อต
ยิงโชว์ปะล่ะยิงโชว์ปะล่ะไม่ลงสักที
หาทำนะ มัดในเลยมัด
決める。
ขอฉายหน่อย
แย่แค่มีคนจะฉาย
ขอฉายหน่อย
高校は中学とは違うぞ。
กันจินไว้นะ
อืม
ห้าสิบวิครับยังได้อีกประมาณสองสามเพลย์ได้
แล้วลูกเขาว่าน่าจะได้อันติอีกรอบทันนะ
สวยดิ ออกนอก
しまった。
โอ้ล้มติดมา <laughs> ไปไม่ได้ว่ะโทษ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  ตีห้าว่ะ
อืม
เฮ้ยมันตบว่ะมันจะช้อนช้อนบอลพี่ว่ะ
ナイスパス全国制覇。任せろ。
เอาหน่อยไหมมาร์ท เอ็ม ดี ที มาแล้วว่ะ
มาแล้วเหรอ
มาดิวะ
こいつ
เชียล้ม มา
絶対勝つんだ。
จัดมา กูจะฝังมันเอง
หมุนไหน
หมุนขวา
俺は最後まで諦めました。
โอเค
เกือบกดไม่ติดอีเหี้ย
ごてん以外にも入るん
<laughs> กูก็
<laughs>
じゃない。
ว่าแสงไม่ออกแสงไม่ออกก็ดีวะ
โอเค
จีนแล้วล่ะ ยังไงก็ต้องจีนถ้าสองแต้มปล่อยเลย
โอเคโอเคปล่อยไป
まぐれがあるか。
อีกลูกไหวป่ะ
絶対勝つんだ。
ได้ดิครับ
ไม่ไหวไม่ไม่ไม่ไหวอย่าฝืนนะ
ลูกสูตรดูนี่ของจริงอย่างนี้ตั้งหาก
โอเค
มันต้องจบที่รุ่นเรานะฮะ
โอเคสี่แต้มอุ่นใจอยู่ จีนแหละ
แถมอีกลูกนึงอ่ะโอ้ไม่ได้เว้ย
決めてやる。
จะเล่นเองเหรอครับลูกครับว่า มันไม่ทันนะเด
ไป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 
絶対勝つんだ。
รอบนี้ส่งนะ
ส่งมา คุณไม่ต้องห่วง
โอเค
ถ้าบูบยูบ
เออถ้ายูพูดจู
ถ้ายูบอยู่ที่ผมเย้ยาโก้ยังไงก็ต้องลงไปที่ห่วง
หมาพ่อให้ ขอใช้ให้ขอใช้หน่อยขอใช้หน่อยขอใช้
อ่าอ่าอ่าไป
เฮ้ยขอใช้หน่อย
มันไม่มันไม่ทันไง
นี่รอยิงสามเลยนะ
เออโทษทีโทษที ได้ได้ได้อยู่สองเกมติดครับ
โอ้ นักบาส
นี่ย้ำไม่มีการตัดต่อไม่มีการตัดต่อ
นักบาสแรงน้ำใจใช่ไหม
ให้ส่งไอ้น็อตขึ้นไป
บอกขอฉายหน่อย
ส่งไอ้น็อตขึ้นไปสุดยอดไพ่ตายก่อน
ก็ปล่อยมันไว้อย่างนั้นก็ได้แล้ว
อ่ะ
ตามตามกันขึ้นมา
ประมาณนั้นเกมที่สามครับ
เออ
วันนี้มาดีเหมือนกันนะเนี่ยทำเป็นเล่นไป
เฮ้ยแมตช์เลื่อนขั้นด้วยเหรอ
แมตช์เล่นขั้นครับอ่ะคลิปนี้พี่นัทขึ้นซุปสี่
แมตช์อาถรรพ์นะอะไรแบบเนี้ย
แมตช์อาถรรพ์ต้องโคชิโนะ
เฮ้ย แต่เฮ้ยเมื่อกี้เล่นดีนะมิสอีเล่นดีเลย
คุณดูโคชิโนะผมก่อน
อืมเล่นดีเลยมิสอีเมื่อกี้นะอย่าดีกว่า
俺の本当の姿だ。
อืม
คุณไม่รู้อะไรแล้วคุณน็อต
เล่นดีเลยเมื่อกี้อย่าดีกว่าอย่าอย่าเปลี่ยนดีกว่าฮะ
ฟึบฟาบฟึบฟาบหัวทิ่มกันหมดผมบอกให้
แน่ใจมิสอีอีกแล้ว
งี้แหละถึงบอกไม่ค่อยอยากใช้ไงเพราะว่ามันซ้ำอ่ะ
แต่เนี่ยถึงต้องกดไอ้ดำทุกตาไง
ตบได้ผมตบให้มิซี่คุณเป็นการลุคาว่าเลย
นี่ เฮ้ยเอางั้นนะ ทำทำไมวะ <laughs> โอ้สมชื่อตีห้าวจริง
ให้ดูไงทำให้ดูให้เด็กมันดูว่าเอ้ยเนี่ย step เดียวกันรู้หมดอ่ะจะทำอะไร
พระตั้งให้ป่ะชื่อนี้
นะ ตั้งว่า
<laughs> ตีห้าวเนี่ยพระตั้งให้ไหม
พระตั้งชื่อผวนมาเนี่ยมันชื่อเนี่ยเออนี่ไปขอมาชื่อเนี้ย
โอ้ เอาใช่เหรอ พระให้ให้ตรงๆเลย
เอาเอาเอาหลวงพ่อครับซีซั่นสองใช้ชื่อไหนดีครับถึงจะรุ่ง อ๋อ โยม
เต้าหีนะโยมเงี้ย
โยมเต้าหินะโยมเต้าหินะ อ่าชื่อนี้ดี ฝาก
ออกไป
กลับมา เหลือแค่ลูคาว่า น่ากบว่ามีกบฝืนเนี่ยฝืนเปล่า ฝืนเปล่าน็อตเอ้ย
ナイスパス。
ทันไหมไม่ทันไหมโทษ ขวามา ใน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  อย่าฝืนดิอย่าฝืนดิ
นี่ไงหาช่องให้อยู่
เออไม่ลงมัด
เบี้ยวตั้งแต่ออกจากเขื่อน
ไปนู่นไปนู่นไปนู่น กูเอง ถอยหลังผมไม่ถอยเว้ย
どうした。ごてん以内に抑えるんじゃなかったのか。
ฮะ ทำไม
เมื่อกี้มันดีแล้วจังหวะทุกอย่างมันดีหมดแล้วมันแค่ไม่ลงนั่นแหละถ้ามันลงก็หล่อไปแล้ว
เฮ้ย โอ้โห
นี่ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
โอ้โห
นะ ดูนิ่งๆพอ
โหใครไม่เสียวกูเสียวเนี่ย โอ้ยร้องหูยเลยอ่ะ
ผมตีห้าวครับผมเองน็อต
ไม่ยิงหรอก
กูสัตว์วิ่งตามเลยเมื่อกี้เนี่ย
นี่ rebound โชว์ด้วยเป็นไง
ยังโหดว่ะ
ตี
ナイスパス。
ฝากหน่อย สกรีนให้หน่อย
โอ้โห
負けねえ、
รู้กันนี่เล่นแบบรู้กัน
อ่าโอเค
負けねえぞ。
โอ้สุดยอดจริง
ไปแล้วน็อต
ไม่มีมันไม่ยิงหรอก
ไม่ยิงก็แย่แล้ว
นี่ไงโอ้
ฝากมาร์ทเลยว่ะลูกนี้ น็อตฝากก่อน นายมาลง เฮ้ยโอ้เชี่ยหมุนติด วางแล้ว
อุ้ย
โอ้คุณคุณน็อตไปนู่นเลยมึงไปนู่นเลย
โทษ โทษ
ไปเลยไปตามนู่นเลยไป
โทษโทษ
ทำอะไรเนี่ย นอกไม่นอกเว้ย
โทษได้ป่ะ
อะไรครับเนี่ย
อ๋อขอโทษเอา
คุณวิ่งขาพลวันชนกันหมดอะ
ขอโทษอ่ะอันนี้ดีกว่าขอโทษ
กูต้องทำเองทำเองตลอด
โอ้แอคเลย
เนี่ยต้องแบบให้เกมมัน safe ก็คือต้องยิงให้ห่างไว้ตลอดน้องมันเล่นพลาดไงเด็กมันเล่นพลาด
โอ้โห เกมอะไรเล่นแล้วหน้าตึงบ้าบอ
เอามา <laughs> โอเคไม่เป็นไรดีแล้ว ต้องแก้ต้องแก้ให้ว่ะ นั่นนะ เฮ้ย คุณก็เป็นแค่เหยื่อที่โดนผมหลอกตลอดนั่นแหละสวย มัด
อืม
ไปนู่นเลยน็อต มึงจะหมุนทำไมเนี่ยยังไม่ทันออกไปข้างนอกเลย
เฮ้ยเฮ้ย
โหคุณ
โอ้ยเฮียดีแม่งไม่ยิง
นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะจุดหมุนมันอยู่ตรงนั้นไง
เอานี่ไงล่ะ อะไรก็เกิดขึ้นได้บอกแล้วไอ้หมุนติดๆเนี่ยใครก็เป็น
จับให้หน่อยมัด นอกนอกนอกน็อต
นี่ไง
ขวา นอก ผมว่าแล้ว
ยังได้ยังได้ยังได้
ทางนี้ครับ สุดๆฟรึบ
ฟับ โอ้ แสบหูอ่ะ
ทำไม
มีเสียงห่วงมั้ง
ลูกมันขูดตะกร้าใช่ไหม
<laughs> ตะข่าย เล่นแชร์บอลเดี๋ยวไอ้เหี้ยขูดตะกร้า
ตะข่ายตะข่าย ตะ ไอสัตว์ได้พูดผิด น้ำลายสำลักไอ้น็อต
ตัวนู้น
เออให้ไปเถอะ
โอ้โห คุณเนี่ยไม่โฟกัสไงสมาธิสมาธิเนี่ยไม่ได้นะ
นี่ไม่เล่นด้วยทำแต้มอะไรอะไร
ฟืบ ฟืบ
ฮันน่า
อืม
อ่าอ่าโอ้โทษโทษยัง้ได้ครับยังเหนียวเนี่ยคว้าบอลอย่างดี
โอ ย เสียวแวบ
ここは中学とは違うぞ。
จริง นึกว่าหลุดไปแล้วเฮีย
โอ้ยเหี้ยแขนเสื้อแทบขาดเมื่อกี้ดังแควกเลยอ่ะ
มิจี้
ยากหน่อยวะ เหี้ยแม่งไม่ได้เกิดอ่ะ
น็อต
ยิง แม่ง lay up อย่างเดียวเลยอ่ะ
ให้มันเลไปสองแต้มให้มันเลไป
เหี้ย แม่ง lay up อย่างเดียวเลยวะ
rebound เราโอเคใช่ไหมมาร์ท จะสแปมแล้วว่ะ
เฮ้ย
น็อตน็อตโล่ง ฮันนะ
โอ้โห
อุ้ยขวาหน่อย
อืม
นอก
รีบยิง
ได้เลยครับ ผม เอ็ม วีพี
โอ้โห
ว่ะ
เนี่ยไม่มีตัว follow บอลนี่ลำบากโอ้ลำบาก
<laughs> เขายังจะถ่วงอยู่ว่าเจ็ดแต้มอ่ะ ยืนรอเลยน็อตไม่ต้องเข้าไปหรอก
แล้วแต่แล้วแต่
มึงไปปิดตัวนั้นตัวเดียวไป
แล้วแต่
กูเอง ผมแม่งสูงกว่าว่ะ แล้วแต่แปะเลยว่ะ
เฮ้ย
ผมนี่โดดสุดตัวเลยครับผม
เฮ้ย เชี่ย
負けねえぞ。
อยู่เฉยเดี๋ยวแต้มมันไหลไปน็อต
โอ้ย
นะ
俺は最後まで諦めない。
ฮันแน่ฮันแน่
ฝากมาเลยว่ะ ผมนี่รอตรงนี้เลยครับ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อ้าวไม่โดดก็ช่างมึง
โอ้โห เอ๊ะ
負けねえぞ。
น้องนานี่ตึงมาหมดแล้ว
เออ
เฮ้ย
ดึงได้กว่านี้ไหมถามก่อน
เฮ้ย
น็อต ขวามาขวาสุด
เฮ้ยเหี้ยมัน rebound ได้ไกลขนาดเลยเหรอวะ
โอ้โหมึงทิปจากเส้นเขตโทษเลยวะ
ไอ้เหี้ย
เกิน
จริง
ไปข้างนอกกันเถอะ
เออทวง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 
เอาถ่วงแบบถ่วงแบบเท่ๆนะถ่วงแบบเท่ๆ
ส่งส่ง เออไม่ไม่ส่งแบบส่งแบบส่งแหละส่ง
ถ่วงแบบนี้ถ่วงเท่ๆครับ
โอเค
俺の本当の姿だ。
กูขวาเอง
เอ็ม วี พี แล้วไงวะ เฮ้ย
ลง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 
ลงไอ้เหี้ย ไม่น่าไปด่าแม่งเลยวะ
ให้เขาไป เราได้มาเยอะแล้วน็อตเกมเนี้ย
พอแล้วกัน อยากฉายอยากยิงสามแต้มมั้ง
เดี๋ยวส่งให้
เฮ้ยเอาดิเอารอเกิดอยู่รอเกิดอยู่ฟึบฟึบหูฝากด้วย
ยิง หาทำอ่ะ
อยากฉายอ่ะ
ไม่เท่เลยนึกว่าจะจบเท่ๆซะหน่อยขึ้นว่ะซุปสี่ว่ะมัดขึ้นมา เล็ดแค่นี่เราดาวเท่ากันเลยวะ
เฮ้ยมัน มันมันโดดไปแบบ Slam Dunk ได้เลยปะมัน
คุณอย่าดีกว่า
<laughs>
อย่าพูดกันดีกว่าเดี๋ยวแพ้ขึ้นมาแล้วเขินเขา นะ มันแค่ชนะสามตาแค่นั้นแหละนะ
โอเค
เดี๋ยวมึงตาหน้าก็แพ้เนี่ยเอาละครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอพักไว้นี้ก่อนเพราะว่ามันครึ่งชั่วโมงแล้วเดี๋ยว
เพราะว่าจริงๆจะบอกว่าอยากจะแบบเดี๋ยวเล่นจนกว่าจะแพ้แล้วกันแล้วก็เลิกอัดแต่โหทั้งคืนอ่ะถ้าทาง
ทั้งคืนก็น่าจะคลิปยาวประมาณ สามสี่ ชั่วโมงได้
เออมันไม่แพ้ทีอะดิ
นะครับ
เอียพูดได้ไม่อายปาก
คราวหน้าถ้าอยากดูเราพวกเราลงแรงอีกเดี๋ยวเรามาเล่นให้ดูนะครับในซีซั่นสองนี้ก็ความสนุกน่าจะเกิดขึ้นจริงๆหลังจากที่ขึ้นไปสุดยอดไพ่ตายแล้วตรงนั้นน่าจะน่าจะเดือดหน่อยแต่ช่วงนี้ก็ชิวๆนิดนึงนะครับ
อืม อ่า ครับ
อืม
คือมันไม่ได้ยากเย็นอะไรอ่ะมันก็
สวัสดีครับ
<laughs>